สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน พายุไต้ฝุ่นเก
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องพายุไต้ฝุ่นเกพายุไต้ฝุ่นเกเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและมีความรุนแรงระดับพายุไต้ฝุ่นเริ่มก่อตัวทางตอนใต้ของอ่าวไทยเคลื่อนตัวขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือเช้าวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทวีกำลังแรงขึ้นถึงระดับพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวผ่านฐานขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยทำให้เรือขุดเจาะน้ำมันพลิกคว่ำจากนั้นเคลื่อนขึ้นฝั่งที่บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอปะทิวกับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรในเช้าของวันที่สี่พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทำความเสียหายให้กับจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์อย่างมากมีผู้เสียชีวิตและสูญหายจำนวนมากท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช